สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์แสงส่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติมา อุตระศรีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าตัวเก็บประจุค่ะ อันดับแรกดูค่าไมโครฟารัด ค่าไม่ถึงร้อยให้ตั้งย่าน เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าค่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันให้ตั้งย่าน เอ็กซ์ สิบ ถ้าค่าหนึ่งพันขึ้นไปให้ตั้งย่าน เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วิธีการวัดตั้งย่าน เอามิเตอร์วัดให้เข็มมิเตอร์กระตุกค่ะ
อันที่สอง เออวัน
ส่วนอันที่สองนะคะ สาธิตการใช้มัลติมิเตอร์วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไดโอด ตัวทั่วไปให้ตั้งย่านที่ สิบ เค โอห์ม วิธีการวัดไดโอด เอาสายสีแดงจิ้มฝั่งที่เป็นสีเทา สายสีดำจิ้มไปที่ฝั่งสีดำค่ะ ตัวที่สามนะคะ สาธิตการใช้มัลติมิเตอร์วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี ใช้สายดำจิ้ม B สายสีแดงจิ้ม E แล้วเปลี่ยนสายสีแดงจิ้ม C เอ็น พี เอ็น ใช้สายสีแดงจิ้มขา B สีดำจิ้มขา E ค่ะ
ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์แสงส่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติมา อุตระศรีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาอ่านค่าตัวต้านทานและหาค่าตัวต้านทานนะคะ และนี่เป็นตัวอย่างตัวต้านทานที่ดิฉันเลือกมาค่ะ
แถบสีที่หนึ่งสีน้ำเงินมีค่าเท่ากับหกเป็นตัวตั้ง แถบสีที่สองสีเทามีค่าเท่ากับแปดเป็นตัวตั้ง แถบสีที่สามสีแดงมีค่าเท่ากับสองเป็นตัวคูณ และแถบสีที่สี่มีสีทองมีค่าเท่ากับค่าความผิดพลาดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าที่ได้ค่ะ หกพันแปดร้อย หรือ หกจุดแปด เค โอห์มค่ะ
ค่ะ และวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์แสงส่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติมา อุตระศรีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าตัวเก็บประจุค่ะ อันดับแรกดูค่าไมโครฟารัด ค่าไม่ถึงร้อยให้ตั้งย่าน x หนึ่ง ถ้าค่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันให้ตั้งย่าน x สิบ ถ้าค่าหนึ่งพันขึ้นไปให้ตั้งย่าน x หนึ่งร้อย วิธีการวัดตั้งย่าน เอามิเตอร์วัดให้เข็มมิเตอร์กระตุกค่ะ
อันที่สอง เออวัน
ส่วนอันที่สองนะคะ สาธิตการใช้มัลติมิเตอร์วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไดโอด ตัวทั่วไปให้ตั้งย่านที่ สิบ เค โอห์ม วิธีการวัดไดโอด เอาสายสีแดงจิ้มฝั่งที่เป็นสีเทา สายสีดำจิ้มไปที่ฝั่งสีดำค่ะ ตัวที่สามนะคะ สาธิตการใช้มัลติมิเตอร์วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี ใช้สายดำจิ้ม B สายสีแดงจิ้ม E แล้วเปลี่ยนสายสีแดงจิ้ม C เอ็น พี เอ็น ใช้สายสีแดงจิ้มขา B สีดำจิ้มขา E ค่ะ
สายสีแดงจิ้ม E โอเค ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ